น้ำว้า น้ำว้ารอด้วย
เอ้ากี้บังเอิญจังเลยอะ
ไม่เจอกันนานเนี่ยเธอสวยขึ้นนะเนี่ย
เธอก็เหมือนกัน ว่าแต่ เธอจะไปไหนหรอ
ฉันมากินข้าวแถวนี้แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
อ๋อฉันมาสมัครเป็นนางแบบอะบริษัทอยู่ในซอยนี้เอง
ในซอยนี้เหรอ ขอให้โชคดีนะยังไงเธอก็ได้อยู่แล้ว
ขอบใจนะจ๊ะงั้นฉันไปก่อนนะเดี๋ยวไปคัดตัวไม่ทันอะ
ช่วยไม่ได้ เสือกสวยกว่าฉัน สมัครเป็นนางแบบเหรอ น่าสนวะ
ไปอีพ้นนะ ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ เฮ้ยอย่าเข้ามานะ คุณคะช่วยด้วยค่ะมัน
เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยต่อยนะเว้ย
อุ๊ยคุณปล่อย
นี่ อย่าทำไปเล่นตัวไปหน่อยเลยพี่รู้ว่าอยากมีผัวมาเดี๋ยวพี่จัดการให้
โอ๊ยคุณปล่อย
เฮ้ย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 บ้ามากัดหูฉันทำไมวะ เลือดเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเข้ามานะไม่จะตีหัวแตกแน่
เฮ้ยไปก็ได้เว้ยหนึ่งบ้านี่ยุ่งแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามร้องไห้เด็ดขาดเดี๋ยวไม่สวย เราต้องไปคัดตัวนางแบบให้ได้
ขอตังค์หน่อยครับ หน่อยครับ ขอบคุณครับ
น้องจ๊ะ เอาน้ำนี่ไปกินสิ
ให้ผมเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องไม่ได้กินข้าวมานานแค่ไหนแล้วอะจ๊ะ
3 วันแล้วครับ
นี่จ้ะ พี่ไม่มีเวลา น้องเอาไปซื้อข้าวกินเองนะ แล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าใส่ด้วย แล้วก็หาวัดใกล้ๆเนี้ยไปอาบน้ำ พอเนื้อตัวสะอาดแล้วเนี้ยก็หางานทำ อย่ามาขอทานแบบนี้เลยเชื่อพี่
ช่วยเก็บให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ โดนแกล้งยังไม่รู้ตัวอีก
เฮ้ย กระดาษหลุดหายไปไหนแล้ววะเนี่ย ไม่เป็นไร เขียนใหม่ก็ได้ ไฮนะวะ เจอกันอีกแล้วนะ ไหนขอกอดหน่อยสิ
กี้ว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันก็มาสมัครเป็นนางแบบเหมือนเธอไง
หรอ ดีจังเลย งั้นเราเข้าไปกันเถอะ
พวกเราสองคนมาสมัครเป็นนางแบบค่ะ
นี่ เธออีกแล้วเหรอ จะมาสมัครเป็นนางแบบเหรอ มันยากนะ ฉันว่าเธอไปหาอะไรทำที่มันง่ายๆดีกว่าไหม อย่างเช่นนอนเฉยๆแล้วได้เงินอะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นค่ะ
คิดว่าทำร้ายฉันแล้วเนี่ย จะได้ทำงานที่นี่อ่ะ ไม่มีทาง ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ละ รองท้องรองเท้าก็ไปหาใส่เองแล้วกันนะ แล้วก็มาดูกันอีกทีว่าใครเนี่ย มีแววจะได้เป็นนางแบบ หรือว่าจะเป็นได้แค่เด็กนั่งดริงก์
โห มีแต่ชุดแย่ๆอะ
ช่วยไม่ได้อ่ะก็เธอช้าเองอ่ะรีบเข้าไปเปลี่ยนเถอะนะ ตายแล้ว ไม่เป็นไร ค่อยติดใหม่แล้วกัน นวะฉันเจอชุดนี้สวยมากเลยนะเธอเอาไหม รับไปสิ
โห สวยจังเลยกี้ ขอบใจมากนะ
เอาเสร็จหรือยังเร่งมือหน่อยดิ เอาใส่รองเท้าซะสิ เอาใส่รองเท้าซะสิ
นี่ แกจับก้นฉันเหรอ
นี่อย่ามาหาเรื่องกันนะเว้ย
น้ำว้า ไปได้แล้วเขาเรียกแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตครับ เป็นเจ้าของบริษัทนี้ และเป็นคนตัดสินว่าใครจะได้งาน เอาละครับ พวกคุณสองคนเดินแบบให้ผมดูได้
อุ๊ยกี้ ไหวไหมอะ
หลบไปไม่ต้องมายุ่ง
นะ เชิญคนต่อไปครับ
อุ๊ย อุ๊ย
เอาละครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าใครจะได้งานจากผม คนนั้นก็คือ คุณน้ำว้าครับ คุณคือผู้ชนะ
ได้ไงคะ เสื้อมันก็หลุดรองเท้ามันก็หัก ทำไมมันถึงจะชนะ
ต้องบอกว่าคุณน้ำว้าเนี่ย แก้ปัญหาได้ดีมากเลยนะครับ ทั้งๆที่โดนเธอเนี่ยกลั่นแกล้ง นอกจากนี้ ผมก็เห็นว่าคุณน้ำว้าเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจ แม้แต่ขอทานนอกบริษัทเนี่ย คุณน้ำว้าก็ช่วยเหลือ
น้องๆ กินน้ำนี่สิจ๊ะ
ให้ผมเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ส่วนนายเบ ผมไล่คุณออก คุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องตลกมากหรือไงฮะ ดูถูกเพศหญิงไม่ให้เกียรติผู้หญิงแบบเนี้ย คุณก็ไม่ต้องทำงานกับผู้หญิง ผมเนี่ยจะปั้นน้ำว้าให้โด่งดัง จนพวกคุณเนี่ยอิจฉาตาร้อนเป็นไฟมากกว่านี้คอยดู รู้ไหม คนขี้อิจฉาเนี่ย และทำร้ายคนอื่นแบบเนี้ย มันไม่มีทางได้ดีหรอกนะคุณจำไว้ แล้วคนที่ขี้อิจฉา และทำร้ายคนอื่นเนี่ย มันไม่มีทางได้ดีหรอกนะ จำไว้